สวัสดีครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมารับชม เหรียญหลวงปู่แผ้ว จังหวัดนครปฐมนะครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม เป็นเหรียญที่มีความสวยสดงดงาม เสาห้านะครับผมเหรียญนี้ จะมีโค้ดต่อ 105 นะครับผมแล้วก็ จะมีโค้ดต่ออีกหลวงปู่แผ้วแล้วก็ มีโค้ดต่อ ด้านข้างเลยนะครับผมจะพลิกด้านหลังให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมเหรียญนี้นะครับผม มีความสวยสดงดงามนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นนี่ครับ สร้างไว้ให้เป็นที่ระลึกเสาห้านะครับผม นี่ครับ25อะไรว่า55หรือเปล่า นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เหรียญหลวงปู่แผ้วนะครับผม มีความสวยสดงดงาม เป็นแบบนี้นะครับเหรียญหลวงปู่แผ้วนะครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ความสวยสดงดงามอักขระ สวยเลยนะครับผม ดูขอบข้างนะครับผมนี่ครับ มีโอกาสนำเหรียญหลวงปู่แผ้วมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชม เป็น จังหวัดนครปฐมนะครับผม ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้างครับ สวยนะครับผมเป็นเหรียญแท้นะครับผมนี่ครับเหรียญแท้ก็ปั๊ม ความคมชัดหน้าตาคมชัดนะครับผม มีโอกาสนำให้ท่านผู้ชมได้รับชม ครับ นี่ครับด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับเป็นที่ระลึกแบบนี้นะครับผม ครับ ก็ขอ ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ ครับสวัสดีครับ